แล้ว
เอาคุณหมอตรวจอะไรครับ
เต้นไหมครับ
เส้นครับ
เป็นยังไงมั่งครับ
เหมือนจะไม่สบายครับ
เหมือนจะไม่สบายแล้วต้องทำยังไงครับ
ก็กินยาเยอะๆจะได้หาย
กินยาแล้วคุณหมอจัดยาหรือจะฉีดยาครับ
ต้องกินยาฉีดยาก่อน
ฉีดยา ที่ฉีดยาไหนเข็มฉีดยาน่ะ
เจอละ
โอเค เข็มฉีดยานะครับ เอาฉีด
หมอต้อง
ตรงแขนเลยครับ
แค่ตรงไหนดิ ไปไม่ได้ตรงไหนเลย
อืม
มันไม่ตรงมันต้องฉีดตรงนี้ไหม
เออ วายค่อยๆสิครับ
อ้าว
เดี๋ยวจะเอาแปะมาให้นะครับ
ครับ
อะไรที่เป็น
แม่คุณหมอนี่แจ๋วจริงๆว่ะ
คุณหมอครับ คุณหมอครับ
เลยเดียว10ไปแล้ว